ห้า อาหารชะลอวัย กินเท่าไหร่ก็ไม่แก่ จะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมพีท พีรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงอาหารที่เราทานครับ ชาวญี่ปุ่นเลือกกินอาหารเพื่อต้านโรค ชาวฝรั่งเศสเลือกกินอาหารแล้วอายุยืน อาหารที่ผมคัดเลือกมาบอกเพื่อนๆในวันนี้ มีคุณประโยชน์ในเรื่องของการชะลอความแก่ และช่วยให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมสู้กับโรคในยุคปัจจุบันครับ เรามาเริ่มกันที่อาหารชนิดแรก นั่นก็คือขมิ้นชัน ขมิ้นชันสมุนไพรไทยที่เราคุ้นเคยเป็นแหล่งของสารเคอร์คูมินอยด์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระนี้จะชะลอการเกิดริ้วรอย และยังช่วยเพิ่มพลังให้กับเซลล์ขับของเสียออกจากร่างกาย จึงทำให้การเสื่อมของเซลล์ผิวเกิดขึ้นช้าลง นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการชำระของเสียในตับอีกด้วยครับ และยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรือปวดแสบข้อเข่า ขมิ้นชันก็จะช่วยบรรเทาอาการนี้ได้ครับ ยังไม่พอครับสารเคอร์คูมินอยด์ยังช่วยต่อต้านเชื้อไวรัส และเพิ่มการทำงานของอินซูลิน ทำให้น้ำตาลส่วนเกินถูกนำไปใช้ หรือถูกทำลายออกจากร่างกาย จึงช่วยบรรเทาอาการเพื่อนๆที่เป็นโรคเบาหวาน หรือโรคอ้วนได้ครับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของขมิ้นชันก็คือช่วยลดโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์ในสมองได้ ซึ่งโปรตีนตัวนี้เป็นสาเหตุสำคัญของโรคอัลไซเมอร์นั่นเอง ถึงขมิ้นชันจะมีประโยชน์มาก เพื่อนๆก็ยังต้องจำกัดปริมาณการกินอยู่ดีครับ โดยมีข้อมูลจากศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ที่บอกปริมาณขมิ้นชันที่กินได้ในแต่ละวันได้ดังนี้ครับถ้าเป็นขมิ้นสดหั่นที่กินกับสลัดหรืออาหารอื่นๆจะกินได้แค่วันละ หนึ่งจุดห้าถึงสาม กรัม ส่วนขมิ้นชันตากแห้งหรือผงขมิ้นกินได้วันละ หนึ่งถึงสาม กรัมครับอาหารที่สอง บรอกโคลี เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผักที่เราหาซื้อได้ง่ายอย่างบรอกโคลีจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณประโยชน์มหาศาล เริ่มด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ สองสุดยอดสารอาหารที่มีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณและคอลลาเจน ชะลอการเกิดของริ้วรอยได้ครับ และสารลูทีนในบรอกโคลียังช่วยบำรุงสายตาพร้อมๆกับบำรุงสมอง ป้องกันการเกิดโรคความจำเสื่อม เช่นเดียวกับวิตามินเคและแคลเซียมที่นอกจากจะบำรุงสมองแล้ว ยังช่วยบำรุงกระดูกและฟัน แถมยังมีไฟเบอร์สูงและมีโปรตีนสูงด้วยนะครับ บรอกโคลียังช่วยเพิ่มการทำงานของอินซูลิน ช่วยในเรื่องเบาหวาน ควบคุมน้ำหนัก ไขมันและความอ้วน เพราะเหตุผลนี้เองครับ ที่ทำให้ในหนึ่งมื้ออาหารของเพื่อนๆ ควรประกอบไปด้วยผักครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่ง และบรอกโคลีเองก็เป็นหนึ่งในผักที่มีสารอาหารอย่างอัดแน่น กินแล้วมีประโยชน์ และกินคู่กับอาหารอื่นๆได้หลากหลายด้วย มาต่อกันที่อาหารที่สามได้แก่ทับทิมครับ ด้วยคุณประโยชน์ที่มากมาย ทำให้ทับทิมถูกแปรรูปไปเป็นสินค้าหลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำทับทิม สินค้าเกี่ยวกับความงาม หรือแม้แต่เป็นยารักษาโรค ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันของเสียและสารพิษไม่ให้เข้ามาทำลายร่างกายมากเกินไป สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ยังช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว โรคเหงือกอักเสบ ภาวะคอเลสเตอรอลสูง และโรคปอดอุดกั้นได้ด้วยครับ นอกจากนี้ทับทิมยังมีสารที่ชื่อว่าพูนิคาลาจิน ที่ช่วยรักษาคอลลาเจนให้คงสภาพ ช่วยชะลอริ้วรอย และลดโอกาสเกิดของโรคมะเร็งได้ด้วยครับ อาหารอย่างที่สี่ มะละกอ มะละกออุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย และทำให้ร่างกายห่างไกลโรค เช่น สารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในผักผลไม้สีเหลือง สีส้มและสีแดงครับ เบต้าแคโรทีนทำหน้าที่เสมือนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงผิวพรรณ ชะลอริ้วรอย และบำรุงอวัยวะภายใน นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ซ่อมแซมเนื้อเยื่อผิวที่เสื่อมโทรม จึงช่วยให้ริ้วรอยตื้นขึ้นได้ และที่สำคัญยังมีสารไลโคปีนที่ช่วยบำรุงผิว ชะลอการเกิดรอยย่น ทำให้ผิวพรรณยืดหยุ่นและต้านการอักเสบอีกด้วย มีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาที่ยืนยันได้ว่าไม่ว่าจะเป็นมะละกอสุกหรือดิบก็ช่วยชะลอวัยได้เหมือนกัน ซึ่งเพื่อนๆกินมะละกอในรูปแบบไหนก็ได้ครับ จะกินสดกินเป็นแกงส้มหรือส้มตำก็ได้ แต่ถ้ามีการแปรรูปหรือปรุงแล้วก็ต้องระวังเรื่องโซเดียมหรือน้ำตาลด้วยนะครับ และอาหารอย่างสุดท้ายก็คือปลาทะเลนั่นเองครับ ปลาทะเลเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี และมีสารอาหารสำคัญอย่างหนึ่งที่เรียกว่ากรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งมีคุณสมบัติทั้งป้องกันและรักษาร่างกายของเราสร้างกรดชนิดนี้ขึ้นมาเองไม่ได้ครับ ปลาทะเลเช่นซาร์ดีน แซลมอน หรือทูน่าจึงเป็นตัวช่วยเพื่อนๆได้ โดยประโยชน์ของกรดไขมันโอเมก้าสามก็คือช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอล ลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ ช่วยบำรุงระบบประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบสืบพันธุ์ และระบบไหลเวียนโลหิตด้วยครับ ยังไม่พอนะครับ โอเมก้าสามยังกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนและเส้นใยอิลาสติน ทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และสดใสขึ้นได้ มีผลการวิจัยจากคณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ค้นพบว่าผู้ใหญ่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่มีกรดไขมันปลาอยู่ในเลือดสูง จะสามารถมีชีวิตยืนยาวกว่าคนที่มีอยู่ต่ำได้กว่า สองจุดสอง ปีโดยเฉลี่ย และทั้งหมดนี้คือ ห้า อาหารชะลอวัยที่ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของผิวพรรณหรือริ้วรอยเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ร่างกายแข็งแรง แม้ว่าอายุจะมาก แต่ก็ยังสุขภาพดีแบบวัยหนุ่มสาวได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชัน บรอกโคลี ทับทิม มะละกอ ปลาทะเล อาหารเหล่านี้มีอาหารที่เพื่อนๆชอบทานกันไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าเรากินอะไรเข้าไปสุขภาพเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆ อยากมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บ ไม่ป่วยกันใช่ไหมล่ะครับ ยังมีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้อีกมากมายที่ผมจะมาแบ่งปัน อย่าลืมกดติดตามเพจลืมป่วยทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้คนที่คุณรักกันด้วยนะครับ เพราะผมอยากเห็นเพื่อนๆ มีสุขภาพที่ดีครับ แล้วเราจะลืมป่วยไปด้วยกัน สวัสดีครับ